สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนากันต่ออีก สูตรที่สอง ไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า เอาสูตรใหม่มาลงเลย ผิดถูกขออภัย หาสูตรใหม่มาลงเลย สูตรเก่าไม่เข้าอ่ะ แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ลาวพัฒนา บล บนล่าง วันที่ยี่สิบหก ทับ หนึ่งหนึ่งทับหกแปด วันพุธ วันพุธเราจะย้อนดูที่ห้า ห้า สี่สาม สองสอง เลขมันจะชอบออกเบิ้ลเนี่ยนี่ วันจันทร์ ขีดครึ่งก่อนเนาะ เอาสองสูตรรวมกันเลย บนล่างไปเลย ให้ เอฟ ซี พิจารณาเอานะคะ สูตรใหม่ หรือจะดูเป็น เป็นเพื่อความสนุกบันเทิงก่อนก็ได้ ห้าห้าสี่สาม สองสอง เราจะใช้หลักร้อยบวกเก้า ใช้หลัก หน่วยบวกสี่ ใช้หลักร้อยบวกเก้า เอาไปอย่างนี้แหละ สองบวกสี่ สามบวกเก้า หกเจ็ด สองสาม จับคู่ก็คือหกสอง หกสาม เจ็ดสอง เจ็ดสาม บวกเยอะๆมันก็ไม่เข้า ถ้ามันไม่เข้าเนาะ ฝั่งนี้เราก็จะใช้สิบ ไม่เอา ไม่เอาบวกเก้าหรอกเนาะ หน่วยบวกห้า สิบบวกเก้า สิบบวกเก้ามันจะเยอะเอาเอาแล้วตัดทิ้งเนาะ สิบบวกเก้าก็คือสอง ไม่เอาละ สองบวกเก้า สองบวกห้า เก้าแล้วสิบ สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม ห้าหกเจ็ด เจ็ด แปดหนึ่งนี้หนึ่งนี้ไม่จับหรอกเพราะว่ามัน มันจะเยอะ สองเจ็ด สองแปด สามเจ็ด สามแปด หลักร้อยแล้วก็ใช้ตัวนี้แหละสอง สามแปด สาม สามแปด หกสองสามแปดสี่ตัวแม่นแม่น เขียนห่างกันพูเนาะ เลขที่ออกก็คือสอง แม่นไหม เจ็ด สี่หก สอง สามแปด เจ็ดสี่หก สองสามแปด แปดบวกห้า สองบวกเก้า แปดบวกสี่ แปดบวกสี่ สองบวกเก้า สามสี่ สองสาม <laughs> ไวขนาด เก้าแล้วสิบสิบเอ็ดหนึ่งสอง จับคู่ก็คือสองหนึ่ง สองสอง สามหนึ่ง สามสอง อย่าลืมนะคะ ย้อนหลังแม่นมาก เอฟ ซี พิจารณาดูด้วย <laughs> ดูเพื่อความบันเทิงก่อนก็ได้ สามบวกเก้า แปดบวกห้า เก้าละสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สอง สาม สี่ สองตัวนี้เราจะไม่ใช้เพราะว่ามันจะเยอะ แปดบวกห้า เท่ากับสาม สี่เหมือนเดิม จับคู่ก็คือสาม สาม สี่ สี่ สาม สี่ สี่ หลักร้อยเราก็ใช้สองหางนี้แหละ ก็คือหนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สองไหม สอง สาม สาม เลขออกไปที่สามสาม อย่าลืมว่าย้อนหลังแม่นมาก เดินหน้ายังไม่รู้ ถ้ารู้นี่คนทำหวยนี่รวยกว่าเพื่อนแหละ มีเงินเป็น สองศูนย์ สองหนึ่ง สามสาม ศูนย์หนึ่งสองสาม เลขแค่สี่ตัวนี้แหละ <laughs> สองศูนย์ สองหนึ่ง สามสาม ใช้เหมือนเดิม สามบวกสี่ หนึ่งบวกเก้า สามสี่เป็นเจ็ดแปด เก้าสิบศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง สองหางนี่ก็ซื้อกันไว้ เพราะว่าบางทีมันก็มาอยู่ตรงนี้เนี่ย เจ็ดศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง เน้นไปที่แปดหนึ่งเนาะ สามบวกห้า สามบวกเก้า สามบวกเก้า สามบวกห้า เลขมันออกตัวเดียวกันเนาะ เก้าละสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สามสี่ สองตัวนี้เราไม่เอาตัดออกไปเลย อันที่จริงนี่ไม่เกี่ยวกับเก้าเลย เอาสามเร่งมานี่เลยก็ได้นะ เออ คิดไม่ถึง <laughs> ห้าแล้วหก เจ็ด แปด ได้แปด เก้า จับคู่ก็คือ สามแปด สามเก้า เห็นไหมคะ เออ มันไป ไป ไปขอโพดเนาะ เขียนยาวโพด สี่แปด สี่เก้า เห็นอยู่ตรงเนาะ กันไว้ที่สามสี่ สามเก้า กันไว้ที่สาม สี่ แปด เก้า ตัวนี้แหละ หกหางเนาะ ถ้ากันสองหางนี้ สามสี่มันจะมาอีกไหม เพราะว่ามันมาแล้วได้สามสาม ไม่แน่เนาะ กันไว้นิดนึง สามแปด สามเก้า สี่แปด สี่เก้า ศูนย์ ศูนย์ สามแปด ศูนย์ สามเก้า ศูนย์ สี่แปด ศูนย์ สี่เก้า สี่หาง เออ ยังหนึ่งไง หนึ่งสามแปด หนึ่งสามเก้า หนึ่งสี่แปด โอ้ย เขียนคนเดียว หนึ่งสี่แปด หนึ่งสี่เก้า เอฟ จี จัดใส่เต็มเลย <laughs> ชอบก็จัดไป ขัดก็เลื่อนผ่านนะคะ สามแปด สี่เก้า นี่กันไว้ เหมือนกันกันมันไว้ด้วย ไปที่ เจ็ดศูนย์ สี่เก้า แปดศูนย์ สี่เก้า เจ็ดศูนย์ สามแปด หนึ่งเลย หนึ่ง หนึ่งไม่ใช้เลย <laughs> ไม่เป็นไรให้ เอฟ ซี จับเอานะนะคะ ถ้า ถ้าชอบก็จับเองนะคะ สี่หาง ไม่ ใครไม่ชอบก็ซื้อแค่สี่หางนี้ก็ได้ สี่หางนี้ก็ได้ ชอบก็จัดไป ขัดก็เลื่อนผ่านนะคะ แค่ไว้ลุ้นจ้า ดูคำเตือน แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า